สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ริมทะเลหัวหินแล้วนะครับและนี่ก็คือ สวัสดีค่ะ
จัดค่ะ
สวัสดีครับนี่ครับตัวแสบของผมนะฮะไงลูกพี่ ไงลูกพี่ ไงลูกพี่ ตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้เริ่มลึกแล้วนะโอเคเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา โอเคไม่เอาไม่เอาโอ้โหตับดูรอยจูบของน้องซะก่อน นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่พาครอบครัวมาเที่ยวหัวหินนะครับ ในระหว่างที่พาครอบครัวมาเที่ยวเนี่ย ผมก็ได้ทำงานด้วยนะครับไปดูพระ ที่ปรานบุรีนะครับไปดูพระที่ ปากน้ำปานไปดูที่หัวหินแวะไปชะอำแล้วก็กลับไปที่แม่กลองอีกหนึ่งครั้งนะครับโอ้ชีวิตนี่ สนุกสนานขนาดนี้เลยครับโอ้โหหนูสนุกไหมคะหนูสนุกไหมคะ โอ้โหกินอย่างเดียวเลยกินมืออย่างเดียวเลยสนุกไหมคะ หนูมาเที่ยวเนี่ยสนุกไหมคะโอ้โห อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะที่คุณพ่ออัดคลิปหนูนะโอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะครับนี่เบอร์4ครับคือออนสิพิมพ์ค่ะ โอเค คุณพ่อขอไปด้วยนะคะมาริน
ไม่
ฮะ
มันว่าให้คุณพ่อยืนไปเที่ยว
ให้คุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ
ยืนไปเที่ยว
ยืนไปเที่ยวหรือให้คุณพ่อเฝ้าบ้านดีเนาะ
ให้เฝ้าบ้าน
อ้าว
ไปได้
คุณพ่อขออยู่ที่นี่นะคุณพ่อไปด้วยนะ
คุณพ่อไปเฝ้าบ้าน
อ้าวให้คุณพ่อเฝ้าบ้านเหรอคะ แล้วมารินจะไปไหนคะ
จะไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหนคะ
เที่ยวที่ ทะเล
โอ้โหแล้วให้คุณพ่อเฝ้าบ้าน
ไม่พอ
โอ้โหใจร้ายจริงๆลูกพี่ให้คุณพ่อไปไหม
ไปไม่ได้
ให้คุณพ่อไปเที่ยวด้วยไหมครับ
ไม่ไปเที่ยวให้ ไฟ ดูพี่ดิ
ให้คุณ โอ้โหพี่เตหล่อจังเลย โอเคเดี๋ยวดูน้องสีพิมพ์เบอร์4ค่ะ โอ้โห น้องสีพิมพ์น่ารักตัวอ้วนเชียว เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะคะ แล้วทุกคนกำลังจะไปเที่ยวทะเลกันใช่ไหมคะ หนูไปด้วยไหมคะ
ไป
หนูชื่ออะไรนะคะอีกครั้งครับ
ค่ะ
ชื่อมาลินค่ะ ชื่ออะไรครับ
วิดี
พี่เตโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู คนนี้ชื่ออะไรครับ
พี่วิบิน
พี่วิมินให้คุณพ่อไปเที่ยวทะเลไหมครับ
ไปครับ
หรือให้คุณพ่อเฝ้าบ้านครับ
ไปเที่ยวครับ
โอเค โอเค
ไปเฝ้าบ้าน
ค่ะให้คุณพ่อเฝ้าบ้าน
ไปครับ
เอายังไงครับให้คุณพ่อเฝ้าบ้านหรือให้คุณพ่อไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวนะครับ
เฝ้าบ้าน
อ้าว
ไป
เราจะไปไหนกันคะเ
พ่อบ้าน
ให้คุณพ่อเฝ้าบ้านเหรอโอ้
อันนี้ยายแดงนะคะ
นี่ฮะนี่ฮะ นี่ภรรยาผมนะครับโอเค
นี่ค่ะสามีดิฉันค่ะ
โอเคเรากำลังจะไปรถ2คันนะครับคันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบรรจุไม่หมดนะครับไป2คันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวหัวหินกัน นี่ก็คือเด็กๆนะครับ เด็กๆเด็กๆเด็กๆครับแหม สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับเด็กๆนะครับได้มาเที่ยวทะเลนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะที่พาลูกๆมาเที่ยวทะเลนะครับแล้วก็ ทำคลิปซะหน่อยนะครับทำคลิปซะหน่อยแล้วก็ ส่วนพ่อก็ทำคลิปดูพระ แล้วก็ทำคลิปตัดต่อลูกนิดหน่อยนะครับก็เป็นบรรยากาศสนุกๆเนี่ยทีมงานมากันเพียบเลย โอ้โห สนุกไหมลูก โอ้โหตอนนี้เป็นทะเลที่น้ำนิ่งมาก โอ้โห ไงลูกพี่ สนุกไหมครับ
ไปเลยกบ
โอ้โหโอ้โหมาลินสนุกเตวิสสนุกใหญ่เลย เก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อย คนสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะสวยๆค่ะ
สวัสดีทำเป็นตัวแข็งเลยสวัสดีค่ะ
จัดค่ะ
สวัสดีครับ
จับค่ะ
เที่ยวทะเลสนุกไหมคะ โอ้โห นี่ครับเขาได้มาเล่นทะเลกันก็สนุกสนานนะครับ แต่ตอนนี้กำลัง โอ้โหสนุกไหมคะหนูสนุกไหมคะ
สนุกค่ะพูดเพราะๆนะ
สนุกไหมคะ ไม่ยอมตอบคุณพ่อเลย
สนุกค่ะ
สนุกค่ะมาอีกไหมคะ หนูอยากมาอีกไหมคะ โอ้โหหนูอยากมาอีกไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหสวยจังเลยค่ะ วันนี้เจอปูเสฉวนหรือยังจ๊ะ เจอปูเสฉวนหรือยังคะ
เจอไหม
เจอค่ะ
เจอค่ะโอ้โหสนุกใหญ่เลยนะครับ นะครับก็ นานๆจะมากันทีนะครับนานๆก็ประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้วก็มานะครับ <laughs> ไงลูกพี่ ลูกพี่ นี่ครับตัวแสบของผมเลยฮะไงลูกพี่ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เอายกมือไหว้รอๆหน่อยสิสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีสวยๆก่อนเร็วๆ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ฟังแล้วตอนนี้ครับตัวแสบนะครับ นี่ ไงลูกพี่ ไงลูกพี่ โอ้ย โอ้โหนี่ลูกพี่ใหญ่นะครับวิ่งหนีไปแล้วครับ โอ้นี่อะไรฮะนี่จับอะไรได้ครับเนี่ยปูเหรอ
เดวิดลูก
โอ้ดูแก้มหนูสิ หนูชื่อออนสุพิมพ์นะคะ กำลังหลับเลย โอ้โหอากาศเย็นสบายหลับเลย ดูแก้มสังเกตที่แก้มโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมองกล้องด้วยเหรอคะอ๋อ โอเคคุณพ่อไม่ควรค่ะ ก็สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับการที่เราพาครอบครัวมาเที่ยวที่หัวหินนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ ชอบจริงๆนะครับสนุกดีนะครับแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหลายๆสิ่งด้วยไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับทำหลายสิ่งที่ตัวเองอยากทำในวันนี้นะครับ ก็นี่ครับก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคุณเจเรียบด่วนคนนี้นะครับ ที่พกกล้องเข้ามานะครับพกกล้องมาแต่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ใดๆมาเลยนะครับมีแค่กล้องนะฮะ นี่นะครับคุณเจเรียบด่วนนะครับถูกหวยไหมครับสัมภาษณ์นิดนึงครับวันนี้หวยออกพอดี ถูกหวยไหมครับ
โก้แครายโก้แครายถูกครับ
โก้แครายถูกเหรอครับโอ้โห ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับในนี้ตบทิปตบ
ถูก
สุดท้าย
เบาๆเยอะถูก 5 ล้านเอ้ยไม่ใช่
ถูก 5 ล้านนะครับโอ้โหนี่เป็นไงฮะเดี๋ยว
500
ถูก500นะครับ500 บาทได้ประมาณ7 ล้าน 7ครับ7 ล้าน 7ครับ
35,000
35,000
ซื้อไป
โอ้
40,000
นี่ครับซื้อไป 40,000นะฮะหักเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือประมาณต้นทุนประมาณ32,000นะฮะถูก35,000กำไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
3,000นะฮะ ให้คุณพ่อกอดได้ไหมคะ โอ้โห
ได้
กอดหน่อยค่ะกอดหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่ได้เอาเลขไหน
หอมหน่อยค่ะ ชื่นใจจังเลยค่ะ
อันนี้คุณพ่อไม่มีหนวด
วันนี้คุณพ่อไม่มีหนวดโอ้โหคุณพ่อโกนหนวดแล้วค่ะ และคืนนี้ให้คุณพ่อกอดนะ มารินเราไปเดินทะเลกันไหมลูก เราจะไปทะเลแล้วนะเอาไหมคะ ไม่สนใจแล้วตอนนี้ตามพี่ชายเล่นเกมอย่างเดียวเลย